สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะก็ตรวจเช็คแก้ไขนะครับปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะก็ชักโครกลูกค้าเลือกใช้ของคอตโต้2ชิ้นระบบฝาชำระล้างเป็นแบบ wash down นะ โอเคกดเนี่ยเสียงมันจะฟ้องเลยนะฮะว่าปัญหากลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งนะซึ่ง หน้างานนี้เนี่ยเดินขึ้นบันไดมานะกลิ่นค่อนข้างที่จะแรงมากนะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทำการรื้อโถชักโครกมาแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเกิดจากอะไรนะแล้วก็เราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยให้มันจบถาวรยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะเดี๋ยวผมจะรื้อโถชักโครกมาเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ หลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะก็จะเจอหน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะก็ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเกิดจาก การประกอบติดตั้งนะฮะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการนะคืออะไรชักโครกรุ่นนี้เนี่ยแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะซึ่งอุปกรณ์ประกอบที่เขาให้มาเนี่ยจะมีตัวหน้าแปลนขี้ผึ้งกันกลิ่นกันรั่วซึมนะฮะก็ทีมช่างติดตั้งชุดเดิมเนี่ยเขาติดไม่ถูกนะฮะไม่ถูกวิธีคือไม่มีการใส่ตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมนะจึงเป็นสาเหตุทำให้ เป็นช่องว่างกลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายออกมานะแล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากไม่มีการใส่ประเกณฑ์แล้วนะการเตรียมหน้างานไว้ไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งนะคืออะไรจะสังเกตเห็นนะครับว่าท่อเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าพื้นประมาณ 4-5 เซนนะแล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 28 เซน พอท่ออยู่ต่ำกว่าพื้น 4-5 เซนเสร็จเนี่ยนอกเหนือจากที่ลูกค้าจะเจอปัญหาเรื่องกลิ่นนะก็จะเจอปัญหาน้ำนะครับมันจะรั่วซึมผ่าน พื้นปูนตรงนี้เห็นไหมสังเกตเห็นไหมเนี่ยรอยต่อระหว่างพื้นไปหาปลายท่อเนี่ยเวลาใช้งานชักโครกน้ำนะครับมันก็จะซึมผ่านพื้นปูนซึมทุกวันทุกวันทุกวันสะสมสะสมสะสมพอมันอิ่มตัวนะมันก็จะหาจุดที่อ่อนที่สุดเนี่ยรั่วซึมลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้านะครับก็เราจะใช้วิธีแก้ไขด้วยวิธีการที่เราถนัดเราเชี่ยวชาญและเราชำนาญที่สุดนะฮะคือ ผ่าสกัดพื้นนะฮะเพื่อที่จะฝังตัวท่อเยื้องพิเศษเข้าไปแล้วก็ทำการทำกันซึมแล้วก็ประกอบติดตั้งถูกต้องตามวิธีการนะก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแล้วก็ลดความเสี่ยงน้ำรั่วซึมลงไปชั้นล่างได้แบบถาวร 100% แน่นอนนะครับโอเคจบครับเคสนี้ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกมาแล้วก็เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการ แล้วก็การเตรียมหน้างานไว้ไม่ได้มาตรฐานนะแล้วก็ไม่มีการใส่ตัวประเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมจึงเป็นสาเหตุทำให้น้ำรั่วซึม ที่ทำให้ปัญหามีกลิ่นเหม็นนะแล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่น้ำจะรั่วซึมผ่านพื้นปูนตรงนี้ลงไปชั้นล่างเพราะว่าท่อมันอยู่ต่ำนะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้านะเราจะใช้ตัวหน้าแปลนคอตโต้ตัวนี้นะซึ่งเป็นหน้าแปลนตรงรุ่นนะก็เป็นหน้าแปลนพร้อมตัวขี้ผึ้งวิธีการเราจะใส่หน้าแปลนตัวนี้เข้าไปแล้วเราก็จะทำการเจาะยึดสิ่งที่เราทำคือเราจะเจาะยึดน็อต2รูซ้ายขวาแค่นั้นเพื่อให้ตัวหน้าแปลนมันแนบกับพื้นนะแล้วก็คราวนี้เนี่ยให้สังเกตนะครับว่าความยาวของไอ้ตัวหน้าแปลนเห็นไหมความยาวของไอ้เนี่ย มันจะถูกเสียบลงไปในท่อ 4 นิ้วเลยนะมันจะไม่ได้ชนอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะมันจะเสียบลงไปในท่อนะน้ำทุกหยดนะครับที่เกิดจากการใช้งานชักโครกเนี่ยมันก็จะถูกบังคับด้วยหน้าแปลนนี้ บังคับลงไปในท่อ PVC สีฟ้านะก็จะจบปัญหาน้ำรั่วซึมผ่านพื้นปูนตรงนี้ลงไปข้างล่างแล้วก็พอเจาะยึดเสร็จ ใส่ตัวขี้ผึ้งนะมันก็จะมีขี้ผึ้งหนาขี้ผึ้งบางเนี่ยมีขี้ผึ้งแบบนี้มาให้เอาไว้ใส่ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวหน้าแปลนที่พื้นกับตัวเดือยเซรามิกตรงนี้นะฮะ เวลาเราประกอบติดตั้งถูกต้องเนี่ยใส่ประเกนกันกลิ่นใส่ขี้ผึ้งถูกต้องตามวิธีการลูกค้าก็จะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวร 100% แน่นอนนะเดี๋ยวเราจะทำการเจาะยึดหน้าแปลนแล้วก็ใส่ขี้ผึ้งขี้ผึ้งมาแบบนี้เนี่ยมันสามารถปั้นได้มันขี้ผึ้งปั้นให้มันเป็นโดนัทแล้วเอามาวางในช่องที่เขาให้วางก็ ติดตั้งจับวางให้ตรง center แบบนี้นะลูกค้าจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรแน่นอนนะครับ
หลังจากที่เรารื้อถอนออกมาตรวจเช็คหน้างานแล้วก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งนะกลับเข้าไปเรียบร้อยใส่ปากเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมเรียบร้อยแล้วก็ทดสอบการใช้งานนี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้งานได้ปกติทำเสร็จใช้งานได้เลยแค่อย่าล้างโอเคคราวนี้เดี๋ยวจะพามาดูระบบฝัดชำระล้างของ Wash Down Cotto รุ่นนี้กันนะว่ามันทำงานเต็มประสิทธิภาพเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะ กดแล้วปล่อย ดูจังหวะสุดท้ายนะฮะกดปุ๊บจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันจะโครกนี่นะนี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของ Wash Down Cotto รุ่นนี้นะถือว่าดีมากนะครับโอเคจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแบบถาวร 100% แน่นอนครับ